สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มี รถเก๋งเล็กกระทัดรัดมารีวิวค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA Yaris นะคะพี่ๆ TOYOTA Yaris ปี 2012 ค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E นะคะ รถเล็กๆขับง่ายค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ปี 2012 เกียร์ออโต้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะพี่ๆค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ด้านหลังค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E นะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้ เป็น เจ้าของคนเดียวมีประกันภัยชั้น 2 บวกนะคะ ติดกันสาดมาค่ะพี่ๆค่ะ ไปดูภายในกันค่ะ ภายในเป็นสีดำนะคะพี่ๆ มีแอร์แบ็คคู่นะคะ พวงมาลัยสวยๆเลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะพี่ๆ แอร์ปรับแมนนวล วิทยุเดิมโรงงาน คันนี้ใช้งานมาแล้ว 130,000 กิโลนะคะ 130,000 กิโลค่ะพี่ๆค่ะ
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วิทยุดังปกตินะคะ คอนโซลหน้าสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใช้งานมาน้อยค่ะพี่ๆ 130,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะพี่ๆค่ะ เบาะสีดำไม่มีขาดนะคะ เบาะสวยๆสภาพดีๆเลยค่ะ บนฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ แผงประตู ขวานะคะ แผงประตูขวาบานหลังค่ะ เบาะหลังก็สะอาดสะอ้านค่ะพี่ๆค่ะ เบาะหลังนี่เขาจะพับได้แบบนี้ นี่ค่ะ ฝั่งโน้นก็พับได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวหนูเดินไปพับให้ดู ภายในสีดำเบาะหนังนะคะ ทำความสะอาดง่ายค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ แผงประตูซ้ายนะคะ ข้างหน้าค่ะ บานข้างหน้าค่ะพี่ๆค่ะ แผงประตูซ้ายบานหลังนะคะ มีกระเป๋าหลัง2ใบ แล้วก็มีที่แขวนของนะคะพี่ๆ พื้นพรมข้างล่างสะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่เบาะหลังเขาจะพับได้แบบนี้ค่ะ ชึบมันก็จะทะลุไปข้างหลังนะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูไปเปิดข้างหลังให้ดูนะคะ เป็นตัว E นะคะพี่ๆค่ะ ข้างหลังก็จะทะลุไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ถ้าเราพับเบาะตัวนี้ลง ก็จะทำให้ใส่ของชิ้นใหญ่เข้าไปได้ค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าเรามีของชิ้นใหญ่ ข้างหลังสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ข้างล่างก็จะมี ยางอะไหล่ค่ะ ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ซีลกาวเดิมสวยๆค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะพี่ๆค่ะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส หนูบอกราคาไปหรือยังเอ่ย คันนี้ราคาเพียง 158,000 นะคะพี่ๆค่ะ 158,000 ค่ะ ไปชมห้องเครื่องกันค่ะพี่ๆ สักครู่นะคะ ห้อยฝากระโปรงก่อน นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ มีสีแต้มเดิมโรงงานค่ะพี่ๆค่ะ สี มุมฝั่งขวาค่ะพี่ๆ ฝั่งขวาฝั่งคนขับนะคะ อันนี้ฝั่งขวาคนขับค่ะ น็อตฝากระโปรงฝั่งขวาค่ะ สติกเกอร์เหรียญบาท ปั๊ม TOYOTA สติกเกอร์ น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้มุมซ้ายนะคะ มุมซ้ายแบตเตอรี่ค่ะ เดี๋ยวหนูไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้พี่ๆฟังเสียงนะคะ ไฟหน้าใสๆค่ะพี่ๆ เราไปสตาร์ทกันดีกว่าค่ะ มีประกันภัยชั้น2นะคะพี่ๆค่ะ ภาษีไม่ขาดค่ะ 1 2 3 เกียร์ออโต้นะคะ เราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ขับนิ่มค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูเพจค่ะ รถคันนี้ปี 12 นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E ค่ะพี่ๆค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆพร้อมใช้งานท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ 0991472099 ค่ะพี่ๆ 0991472099 นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามนัดมาดูรถมาทดลองขับได้ค่ะพี่ๆค่ะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ราคาคันนี้เพียง 158,000 ค่ะพี่ๆ 158,000 ปี 12 เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E นะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆ ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะคะพี่ๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย